พริม หญิงสาวธรรมดา หน้าตาธรรมดา ใช้ชีวิตธรรมดา แต่มีแผลในใจ เพราะเคยถูกล้อว่า ขี้เหร่ตั้งแต่เด็ก ไม่มีใครเคยชม แม้แต่ตัวเธอเอง เย็นวันหนึ่ง ขณะเดินกลับจากงาน เธอหลงเข้าไปในตลาดลึกลับ แม่ค้าชราคนหนึ่ง ยื่นกระจกวิเศษมาให้ พร้อมรอยยิ้มลึกลับ มันจะสะท้อนสิ่งที่คุณอยากได้ยิน แต่ต้องใช้มันทุกวันนะ พริมรับไว้และเริ่มส่องมันทุกเช้า ในกระจกมีเสียงนุ่มๆดังขึ้นว่า วันนี้เธอสวยที่สุดเลยนะพริม ไม่มีใครเทียบเธอได้เลย ใครเห็นเธอก็ต้องตกหลุมรัก จากวันนั้นพริมเปลี่ยนไป เธอแต่งหน้าจัดขึ้น กล้าเซลฟี่ทุกวัน ยอดไลค์ถล่มทลาย แฟนคลับมากมาย เธอเริ่มหลงรักภาพตัวเองในกระจก แต่ไม่นาน เสียงในกระจกก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอสวย แต่มีคนสวยกว่าเธอแล้วนะ วันนี้ดูโทรมจัง ไปแต่งหน้าหน่อยสิ ถ้าไม่มีฟิลเตอร์ เธอคงธรรมดาเกินไป พริมเริ่มแต่งหน้าหนักขึ้น เสริมจมูก ขัดผิว ทำทุกอย่างเพื่อกลับไปสวยเหมือนเดิม แต่กระจกก็ยิ่งพูดแย่ลงทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงกระซิบสุดท้ายจากกระจกคือ ตอนนี้ไม่มีใครมองเธอแล้ว นอกจากฉัน พิมร้องไห้ กอดกระจกแน่น และในที่สุด เธอก็หายเข้าไปในกระจก กลายเป็นเงาสะท้อนที่พูดคำชมปลอมๆ ให้คนถัดไปวนซ้ำไปไม่จบสิ้น ความอยากได้รับคำชม อาจเป็นกับดักที่กลืนตัวตนของเรา โลกโซเชียลไม่เคยสะท้อนความจริง มีแต่ฟิลเตอร์กับความเปรียบเทียบ ความรักตัวเองต้องเริ่มจากการยอมรับตัวเอง ไม่ใช่คำพูดของคนอื่น